สวัสดีค่ะ วันนี้เพบานาจะพามาเก็บดอกอัญชันกันนะคะ อัญชันนี่เป็นพันธุ์ไม้เลื้อยนะคะ ก็จะเป็นไม้ที่ปลอดภัยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ทั้งทางด้านร่างกายและการรักษาโรคนะคะ ดอกของมันเป็นดอกสีม่วงสวยงามนะคะ ปลอดภัยแน่นอนเพราะไม่ต้องมีใครมา ใช้ยาฆ่าแมลงในการ ดูแลรักษานะคะ อันนี้เลยนะคะมันก็จะขึ้นเองนะคะ ประโยชน์ของอัญชันทุกคนก็รู้ดีนะคะ มีมากประโยชน์ มีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษนะคะ ประโยชน์เราพูดถึงประโยชน์ก่อนนะคะ ถ้าสมัยเด็ก คนก็จะเอามาเขียนคิ้วให้เด็กนะคะ วาดรูปเด็ก วาดรูปคิ้วให้เด็กตามที่ต้องการนะคะ เชื่อว่าจะทำให้ได้คิ้ว สวยงามตามที่ต้องการนะคะ และสรรพคุณส่วนใหญ่ก็คือ ในเรื่องบำรุงเส้นผมนะคะ ก็ เอาดอก 4-5 ดอก 5-7 ดอกก็ได้นะคะ มาตำบีบเอาน้ำ แล้วก็บีบเอาน้ำหมักผมไว้นะคะ เชื่อว่าทำให้ผมดกดำนะคะ ก็ลองมาทำดูนะคะ มีสมุนไพรที่หาได้นะคะ ในห้างในแมคโครก็มีแพ็คขายนะคะ ประกอบอาหารก็ได้นะคะ ทำน้ำอัญชัน หรือว่าทำขนมชั้นอัญชันก็จะได้สีสวยงาม สีม่วงสวยงามนะคะ ประโยชน์เหลือหลายแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่ต้องดูแลอะไรมันมากมันขึ้น ดอกให้เก็บได้ทุกฤดูกาลเลยนะคะ แต่ก็มีข้อห้ามในคนที่โลหิตจาง โรคไตนี่ก็ไม่ควรกินนะคะ เพราะมีทำให้เกิดเกี่ยวกับระบบไหลเวียนของเลือดไม่ดีนะคะ ก็วันนี้ก็จะเก็บ ไปนะคะ มาบ้านนอกทั้งทีก็จะชอบมาดูเก็บดอกอัญชันที่มันขึ้นนะคะ ซึ่ง เราก็ จะเอาไปต้มพร้อมที่จะทำแชมพูมะกรูดด้วยก็ได้นะคะ นี่เลยดอกของมันสวยงามนะคะ เป็นดอกเดียวนะคะ เก็บไว้ตากแห้งไว้ชงดื่มก็ได้นะคะ มีทั้งดูแลเรื่องต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่เราคิดกันบ่อยๆนะคะ ชะลอความแก่ ได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องปลูกไม่ต้องดูแลอะไรมันเยอะถึงเวลามันก็ออกดอกให้เราเก็บได้นะคะ อันนี้จะ อันนี้ก็ขึ้นช่วงหน้าฝนนะคะ เราก็มาเก็บกันนะคะ สรรพคุณมีเยอะแยะ มีทั้งโทษ มีทั้งประโยชน์ ก็ถ้าใช้ไม่ถูกก็เป็นโทษ ถ้าใช้ถูกต้องตามวิธีก็มีประโยชน์นะคะ ดอกอัญชันไม่ต้องดูแลอะไรเยอะ เป็นไม้เลื้อย ขึ้นแล้วไม่ตายง่ายนะคะ อยู่ให้เราเก็บได้นานเลยทีเดียวละค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเก็บอัญชันกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สมุนไพรไทย